ประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี เป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดที่จัดสืบทอดติดต่อกันมามากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ปี สมัยโบราณนั้นจะนำเทียนเล่มเล็กๆ มัดรวมกันให้เป็นเทียนเล่มใหญ่ และจัดขบวนนำไปถวายวัด ต่อมามีการพัฒนาโดยมีการแกะสลักเข้ามาร่วม จะนำขี้ผึ้งมาหล่อเป็นเทียนเล่มใหญ่ จากนั้นแกะสลักเป็นลวดลายสวยงามต่างๆ โดยเฉพาะลวดลายของอีสานดั้งเดิม นับว่าประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ประเพณีสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์และความร่วมมือร่วมใจกันของชาวบ้านทั้งจังหวัด อีกทั้งยังเป็นภาพสะท้อนวิถีชีวิตของผู้คนที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้นอีกด้วย